อย่างนี้นะคะ การซื้อทุเรียนออนไลน์ทุกคนจะต้องมีปัญหาเหมือนกันคือ ซื้อมาเป็นอาทิตย์แล้วก็ยังไม่ได้กิน ปัญหาที่ทุกคนน่าจะเจอเหมือนกันคือ 1. ได้รับของแล้วแต่ยังกินไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่สุกสักทีได้ทิ้งไว้ หลายวันแล้วก็ยังไม่สุกสักทีแต่เราอยากกินมากการที่เราเห็นของกินแต่ไม่ได้กินมันลำบากใจมาก คนส่วนมากเลยไม่นิยมที่จะซื้อออนไลน์กัน นิยมที่จะซื้อตามร้านมากกว่าเพราะว่ามาถึงผ่าได้เลย อ่ะ ปัญหาที่สองคือผ่ายังไงวันนี้ อันนี้นะพอได้ของมาแล้วแล้วก็เก็บไว้เพราะว่ามันยังไม่แก่ยังกินไม่ได้แต่ดูมันแยกออกจากกันแล้วมันก็เหมือนเน่า อย่างเงี้ย เนี่ยมันเหมือนมันเละอ่ะ
ทุเรียนไม่แก่
น่าจะช้ำจากการขนส่งไหม
อืมใช่เนี่ยทำเทปนี้นะ
มันช้ำอ่ะ โอ้โหดูสภาพการแกะแล้วเป็นเมียเจ้าของสวนได้ไหมเนี่ย โอ้โห
โอ้ ใหญ่ใหญ่
ใหญ่มาก แต่ถามว่าสุกยังนิ่มยัง แข็งปีก แต่เราจะกินแล้วเพราะว่า มันจะเน่าแล้ว
มันเน่าแล้ว
มันยังไม่สุกแต่มันจะเน่าแล้ว ยังเหลืออีก2 ภู ว้าเหนื่อย ไม่สุกแต่มันจะเน่าแล้วเราต้องผ่ามันแล้ว นี่โอ้โหเอาไปโดนเม็ดเลยน่าไปเป็นเนี่ยต้องสุก
ไม่ได้เหรอเดี๋ยวเน่า
เนี่ยมันเน่าแล้วอ่ะมันเละแล้วอ่ะ แต่ว่า เราจะเอามันแยกออกจากกันยังไงดี
เดี๋ยวผมปั่นเนาะ
หวานมากหวานมากคุณแม่สั่ง ผู้กำกับ นี่ยอดยอดมาก
มาถึงว่าเขาเป็นทุเรียนเลย
ใช่แล้ว หอมเป็นทุเรียนหอมหึง แต่ทุเรียนยังไม่หึง นี่เล็กเหลือเกิน ดูดิความเน่าของมันมันเน่า มันน่าจะเกิดจากการขนส่ง คือที่อัดคลิปมาไม่ได้ว่าจะโทษใครแต่ว่าอยากจะให้เจ้าของสวน ทุกสวนเลยเขาแก้ปัญหาตรงเรื่องการกำหนดการผ่าให้ได้เพราะถ้าเกิดกำหนดการผ่าได้ คนก็จะไม่ต้องรอนานคนก็จะไม่เบื่อคนก็จะซื้อเพราะว่าของจากสวนที่เราเคยกินเป็นของดีอยู่แล้วทุกคนจะอยากสั่งอยู่แล้วแต่คราวนี้ที่ทุกคนไม่กล้าสั่งคือสั่งมาแล้วก็ไม่สุกเอาทิ้งไว้อีกวันเป็นอาทิตย์ก็ยังไม่สุก เพราะเรื่องการผ่าคิดว่าทุกคนน่าจะพยายามได้แหละ ถ้าของมันอร่อยคนต้องยอมเนี่ยมันก็จะง่ายเพราะว่าตรงกลางมันจะแหกเองอย่างนี้ด้วย ยอดแกะเก่งมาก เหลืออีกอันหนึ่ง คุณภาพนะดีมากเลยอะ คือดูเนี่ย คือเปลือกบางมาก ได้เนื้อเยอะและใหญ่มาก ดีกว่าที่ซื้อตามบ้าน ถ้าเกิดซื้อตามบ้านคือเราเคยซื้อลูกหนึ่ง ก็ ประมาณ2 โลกว่าเกือบ3โล ก็จะประมาณ500อันนี้2ลูก6โล1รวมค่าส่งด้วย821บาท ได้เนื้อเยอะมาก ได้เยอะเยอะกว่าลูกละ500อีก แต่ที่เป็นปัญหาก็คืออย่างที่บอก 1ซื้อมาเจ้าของสวนบอกว่ากินได้เลย แต่มันยังกินไม่ได้ เพราะว่ามันแข็งปิ๊ก ผ่านไป6วัน มันก็แข็งปิ๊กเหมือนเดิม แข็งแบบกดไม่ลงเลย ปัญหาที่2คือน้ำหนักมันหายแน่นอน วันละประมาณ1ขีดต่อลูก 6วันก็หายไป6ขีด คิดง่ายๆเลย ทำให้ราคาเมื่อเทียบกับแถวบ้านแล้ว มันก็ดูจะแพงกว่านิดหน่อย แต่ของคุณภาพดีมาก ถ้าเจ้าของสวนสามารถกำหนดวันที่